สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีต้นเดือนตุลาคมนะครับ เดือนที่แล้วก็ ปิดเดือนไปแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยววันนี้มีเวลาน้อยนะครับ อาจจะต้องได้แค่อัปเดตแนวรับแนวต้านเนาะแล้วก็ guideline นิดหน่อยนะครับ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ของ Non Farm Payroll นะครับ แต่ว่านอกเหนือจากข่าวของ Non Farm Payroll แล้วเนี่ย มันจะมี เรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะของ นิวซีแลนด์ของออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ของนิวซีแลนด์นะครับ2วันต่อเนื่องวันอังคารกับวันพุธนะครับ แต่ว่า ช่วงหลังๆเพื่อนๆจะเห็นว่าการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ถึงแม้จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลกับ การแข็งค่าของค่าเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเห็น ก่อนหน้านี้นะครับสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนหน้าสิ่งที่มีผลแล้วก็กระทบกับการแข็งค่ามากมันจะเป็นเรื่องของการเข้าแทรกแซงของธนาคารกลางของประเทศนั้นๆนะครับ อย่างที่เราเห็นก็คือญี่ปุ่น มาก่อนนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเป็น BOE นะครับอังกฤษนะครับ ผมมองว่าในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปในช่วงระยะเวลาอันใกล้เนี่ยมันจะทยอยมาเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย หรือแม้แต่ ECB นะครับ ECB เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่า ECB จะมีแนวโน้มเข้ามาทำแบบนี้ไหม เพราะว่า เราจะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อมันฉุดไม่อยู่นะครับ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเราเห็นแล้วว่ามันให้ผลกับ การลดลงของอัตราเงินเฟ้อน้อยมากนะครับ ดังนั้นมันจะอยู่ที่ว่าแต่ละธนาคารกลางจะมี เครื่องมืออะไรที่เอามาใช้รับมือเงินเฟ้อในถัดจากนี้นะครับ ส่วนใหญ่นักวิเคราะห์จะค่อนข้างกังวลในเรื่องของการเข้าแทรกแซงของธนาคารกลางนะครับนั้นช่วงนี้ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ การแกว่งของราคานะครับ มันจะแกว่งค่อนข้างจะเยอะนะ โอเค มาเริ่มที่ทองคำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตแนวรับแนวต้านให้เพราะว่าวันนี้เวลาค่อนข้างจะน้อยนะ เอาทองคำก่อนนะครับ ทองคำแนวต้านสัปดาห์หน้าให้ไว้แบบนี้นะ ใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ แนวแรก 23.6 เนี่ยดูแล้วเขา breakout แล้วก็ลงมา อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่โซน 1660 ซึ่งเป็นแนว Fibo 23.6 แนวแรก ตรงนี้ยังถือว่าไม่ผ่านนะต้องลุ้นต่อ แล้วก็แนวถัดไปจะเป็น แนวต้านเดิมแนวรับเดิมที่เป็นแนวรับขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแรงนะครับ คือประมาณ 1,689 Fibo 38.2 แล้วก็ 1711 1734 เอาไว้ 3 แนวเท่านี้ก่อนนะครับ แนวต้านที่ผมมองว่า แข็งแรงนะ คือ 1689 นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวรับที่เขาเพิ่งทะลุมาถ้าเพื่อนๆไปดูในกรอบ time frame week ที่เคยให้ดูก่อนหน้านี้เนี่ย ตรงนี้นะครับโซนเนี้ย โซนนี้นะครับมันจะเป็นแนวต้านคือ โดยส่วนตัวทางเทคนิคมองว่าถ้าเขา break out ต่ำกว่านี้ลงมาได้เนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะลงต่อได้อีกนะครับดังนั้นขา buy ที่เข้าไปแล้ว อยากให้สังเกต price action ที่เกิดขึ้นถ้าเขาวิ่งมาถึง 1689 จริงๆว่าเขาเป็นแบบไหนนะคือเขา จะ ชนปุ๊บแล้วเขาจะนิ่งๆถ้านิ่งๆแปลว่าเขายังพร้อมที่จะไปต่อได้อีกนิดนึงแต่ถ้าชนปุ๊บแล้วเขาดีดลงแรงเนี่ยแปลว่าเขาไม่พร้อมที่จะขึ้นนะครับนั้นขา buy ที่เข้าออเดอร์ไปแล้ว ก็ระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับสำหรับทองคำสัปดาห์หน้านะ ส่วนแนวรับนะครับแนวรับเล็กๆนะให้ minor swing ตัวนี้ เรากลางตัวนี้ได้เลยนะครับ โซนนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวลบอันนี้ออก ตรงนี้นะ ก็จะเป็น อันนี้เพื่อนๆใช้เป็นแนวรับในแต่ละวันก็พอนะอย่าใช้เป็นแนวรับขนาดใหญ่ในการรับมือกับตลาดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรงมากนะ1652 1645 1638 1627 แล้วก็มาแถวๆ low เดิมประมาณ 1614 แต่โดยส่วนตัวผมถ้าจะถือออเดอร์ buy จริงๆผมยังมองว่ามันยังไม่ถึงจุดนะครับ1615เนี่ยคิดว่ายังไม่ถึงจุด มันน่าจะมีโอกาสโดนตบลงมาอีกนะครับ แล้วก็โซนที่มองว่ามันน่าสนใจเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้ครับ 1,600 ประมาณนี้นะครับ Fibo 127 ของ Minor Swing ตัวนี้นะ แล้วก็ 1,577 เป็นแนวรับแนวที่ 2 แล้วก็ 1,554 ตรงนี้ครับ เป็น Fibo 200 ของ Minor Swing ตัวนี้ แล้วก็อยู่ในโซนที่มัน Confluence กันกับ Channel Line ที่ให้เอาไว้ด้วยตรงนี้นะครับ ถ้าจะเข้าซื้อส่วนตัวผมจะรออีกนิดนึงนะ ถ้าจะซื้อแบบยาวๆนะครับ แต่ว่าสัปดาห์หน้ามันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ มันอาจจะอยู่ในช่วงของการปรับฐานขึ้นนะครับ ในช่วงระยะเวลาในสัปดาห์หน้าสำหรับทองคำนะครับ EURUSD นะครับ EURUSD แนวต้านที่แข็งแรงที่ผมจะให้ไว้สัปดาห์หน้าคือ 23.6 ประมาณ 1.02 ของ Major Swing ขาลง อันนี้คือแนวต้านที่แข็งแรงที่สุดในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าเขาสามารถที่จะขึ้นไป test ได้นะ 1.02 นะครับ โอเคครับ แต่ว่ามันจะมีแนวต้านขนาดเล็กอยู่อีก อันนี้เป็น time frame week ละ time frame day 1เนี่ย แนวต้านขนาดเล็ก ถ้าเพื่อนๆที่จะใช้เทรดรายวันเนี่ย ก็ใช้ minor swing ตัวนี้ครับ ตรงนี้นะ นั้น แนวที่เขา test ในสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ คือแนว 50.0 นะครับ 0.987 ประมาณนี้นะยังไม่ผ่านแนวนี้นะครับ แล้วก็แนวถัดไปจะเป็น 61.8 0.9945 78.6 1.00 แล้วก็อยากให้ไปที่ใช้ high เดิมเลยก็คือตรง Fibo 23.6 เมื่อตะกี้ที่บอกนะครับแล้วก็เป็น high ของ minor swing ตัวนี้ด้วยก็คือประมาณ 1.02 นั้น EURUSD ถ้าเขาจะ ขึ้นต่อได้ไกลเนี่ยแนวต้านเชิงจิตวิทยาที่สำคัญก็คือ 1.02 ครับในสัปดาห์หน้านะครับเอาแนวนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ให้กรอบ channel line สีชมพูตัวนี้ด้วยถ้าเพื่อนๆที่จะรอจังหวะเข้า sell ก็ให้เขาชะลอกำลัง ก่อนแล้วค่อยเข้า sell นะครับแล้วก็ถ้าจะปลอดภัยที่สุดก็คือ day 1 Stochastic ขึ้นมาข้างบนก่อนอย่างนี้นะครับขึ้นแล้วก็ค่อยๆชะลอกำลังแล้วค่อยหาโอกาสตก sell นะครับดังนั้นช่วงต้นสัปดาห์ผมมองว่า EURUSD น่าจะยังพอขึ้นได้อยู่นะครับจนกว่าจะถึงช่วงประมาณ non farm payroll แล้วเขาจะเริ่มชะลอแล้วว่าเขาจะเอายังไงขึ้นอยู่กับตัวเลขของ non farm ที่จะออกมาในวันศุกร์หน้าด้วยนะครับ ส่วนแนวรับ ถ้าเพื่อนๆที่ตกรถไปแล้วเอายังไงจริงๆมันก็มาไกลพอสมควรแล้วนะครับ ผมแชร์เทคนิคตรงนี้ให้รอบนึงก่อนหน้านี้ไปนานแล้วสำหรับทองคำนะครับก็คือ อย่างกรณีสัปดาห์ที่แล้วที่เราเห็น EURUSD มันดีดแท่งเขียวๆตัวนี้นะครับ เราได้3แท่งตัวเนี้ย แล้วเราตกรถเราเข้าไม่ทันเราทำยังไงนะครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือเราใช้ minor swing ที่เขาเพิ่งสร้างล่าสุดตัวนี้แหละอย่างนี้นะครับกลางขึ้นอันนี้คือเราเห็นแท่งเขียวแล้วนะเราค่อยใช้ตัวนี้นะครับ เอา day 1ก็ได้นะจะได้ชัดๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รอดูที่ time frame 1 ชั่วโมง ให้เขาย่อปรับฐานย่ออย่างนี้เขาจะปรับฐานย่อลงเรื่อยๆแล้วก็มาดูที่ตัว Stochastic ให้มัน oversold นะครับนั้นแนวรับที่สำคัญมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 แนวก็คือ 50.0 ประมาณ 0.964 อย่างนี้เราจะเข้าซื้อตรงตำแหน่งประมาณนี้ ก็คือใช้ Fibo 38.2 50.0 หรือ 61.8 ผนวกกับตัว Stochastic ให้มัน oversold แล้วก็ลักษณะการปรับฐานมันต้องค่อยๆลงอย่างนี้เข้าซื้อจะปลอดภัยนะครับ อันนี้คือวิธีการตามเทรนขาขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วเขาทำ higher low ไป 2 ครั้งแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าซื้ออีกทีนึงเนี่ย มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วเพราะว่า เขาขึ้นมาถึง 50.0 แล้วนะครับ 50.0 ของ minor swing ขาลง ใน time frame day 1 วันนี้ครับเขาถึงแล้วคือถ้าเป็นสาย swing trade เนี่ย ถ้าเข้าออเดอร์ซื้อคือเขาปิดกำไรไปแล้วนะครับเนี่ยมันถึงโซน 50.0 ไปแล้ว สิ่งที่จะต้องทำถ้าจะเข้าซื้อต่อเนี่ยก็คือให้เขา break out 50.0 ขึ้นไปนะครับถึงจะน่าเข้านะ ก็คือถ้าเพื่อนๆดูใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เขาจะต้อง break out แนวนี้ครับ 50.0 แล้วค่อยขึ้นต่ออย่างนี้ถึงจะน่าเข้านะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเราเห็นแท่งเทียนสีแดงๆแล้วแปลว่ามันมีการชะลอกำลังแล้วก็ย่อลง ซึ่งเรายังตอบไม่ได้ว่าเขาจะสามารถย่อลงไปได้ลึกกว่านี้ไหมนะครับ ส่วนขา buy ที่จะรอยาวๆนิดนึงเนี่ยก็ยังมองว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับ ผมมองว่ามันยังไม่ถึงเวลานะ ก็คือ เราอาจจะต้องรอที่ ข้างล่างอีกนิดนึงนะครับงั้นโซนที่ผมมองว่าน่าสนใจมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ 127 นะครับ ประมาณ 0.945 โอเคนะครับ แต่ว่า อันนี้คือเราอ่านตลาด ซึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์หน้าก็ได้ เพราะว่า ข่าวกับตัวเลข non farm payroll เนี่ยในวันศุกร์มันจะเป็นตัวเลขที่กำหนดทิศทางของตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ เอา fundamental มาใช้ประกอบในการเทรดด้วยนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างอันตรายนะ UJ USD JPY เอาสั้นๆนะครับ ตอนนี้เขายังสัปดาห์ที่แล้วเขา sideway ยังไม่ไปไหนนะครับป้วนเปี้ยนอยู่โซน Fibo 78.6 แต่ไม่ถึง 88.6 แล้วก็สิ่งที่เราสังเกตเห็นตอนนี้คือตัว Stochastic Time Frame 4 ชั่วโมงกำลังจะไต่ขึ้นไป Overbought อีกรอบหนึ่ง อันนี้ให้ระวังนะครับ แล้วก็ MACD เกลี่ยเข้าใกล้ศูนย์ แต่ว่า ถ้าเขาดีดอีกรอบนึงตัวนี้มันจะเป็น divergence มีความน่าจะเป็นที่จะเป็น divergence ทันทีอย่างนั้นถ้าเพื่อนๆที่เข้า sell ไปแล้วตลาดมัน sideway อยู่อย่างนี้เนี่ย ก็ มันมีความเสี่ยงนะครับ ทั้งสองอย่างก็คือเขาอาจจะทำ false break แล้วก็ตกทุบลงมาใหม่ อันให้ระวังด้วยนะครับ ถ้าตลาดมีลักษณะเป็น sideway แบบนี้นะ ส่วนขาซื้อไม่แนะนำแล้วครับ เพราะว่า stochastic กำลังป้วนเปี้ยนขึ้นไป overbought แล้ว รอตบ sell เท่านั้นครับ UJ นะ โดยที่แนวต้านที่สำคัญที่เราคุยกันไว้ ที่ให้ไว้ก็คือโซนที่ 1 คือ 78.6 144.7 นะครับ โซนที่ 2 ประมาณ 88.6 145.3 145.3 มันจะอยู่ตรงแถวๆประมาณยอดตัวนี้พอดีนะครับ ถ้าถัดจากนี้ไปเนี่ย ก็ นี่เลยครับ 127 147.4 ผมเอาไว้แค่แนวเดียวนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แนวต้านในอนาคต ถ้ามัน breakout จริงๆเนี่ย ก็กาง minor swing ตัวนี้นะครับ มันจะมีแนวข้างบนอีก 160.8 แล้วก็Fibo 200 อันนี้คือวิธีหาแนวต้าน ในสไตล์ของ swing trade นะครับ โอเค ส่วนแนวรับไปดู Day 1 ก่อนนะครับ มันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมใช้ตัวนี้มาได้หลายสัปดาห์แล้วให้เพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ แนวรับเนี่ยเขายังไม่ผ่านแนว 38.2 นะครับดังนั้นแนวรับถัดไปที่น่าสนใจจะเป็น 138.1 ตัว 38.2 เนี่ยเราจะไม่ใช้ซ้ำแล้วนะครับ งั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าซื้อเนี่ยให้เขา breakout ตัวนี้ลงมาแล้วค่อยคุยกันนะครับ โดยที่ตัว Stochastic Day 1 มันจะต้องลงมา oversold ให้ได้ก่อน แล้วถึงจะซื้อ ซึ่งแนวรับที่ผมมองว่ามันน่าสนใจเนี่ย มันจะต้องต่ำกว่า 38.2 เป็นต้นไปก็คือ 50.0 61.8 หรือแม้แต่ประมาณแถวแถว low เดิมถึงจะน่าสนใจนะครับ ถ้าจะเข้าซื้อรอประมาณนี้นะ low เดิมที่พูดถึงคือประมาณตรงไหนนะครับ ก็คือต้องต่ำกว่า 38.2 ครับถึงจะเหมาะ แต่ว่าโซนที่ผมแนะนำเวลาเข้าซื้อเพื่อนๆรอให้ตัว Day 1 ลงมาที่ oversold ก่อนนะครับ MACD ก็เกลี่ยลงก่อนนะ แล้วก็แนวที่น่าสนใจมันก็จะอยู่ที่นี่แหละประมาณ 78.6 หรือ 88.6 เท่านั้นถึงจะเหมาะนะครับ ประมาณ 133.7 หรือ 132.1 ซึ่งมันจะใช้เวลาหลายสัปดาห์แหละกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว Stochastic ต้องลงมา oversold ด้วยนะครับ แล้วก็ ทำไมผมถึงว่ามันจะมีโอกาสพอที่จะเข้าซื้อได้ ถ้ามันย่อตัวลงมาได้ลึกขนาดนี้ เพราะว่า ตัว Divergence Day 1 มันยังไม่มา ประเด็นที่ 1 นะครับ ก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าซื้ออยู่ ตัวที่ 2 นโยบายของ BOJ มันก็ยังเป็น easing policy อยู่ เขาอาจจะมีการเข้าแทรกแซงตลาดเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เงินเยนมันอ่อนค่ามาก แล้วก็ เราจะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นมันเริ่มถีบสูงเกิน 2%ละ มันก็เลยเป็นสัญญาณว่า BOJ อาจจะมีการเข้าแทรกแซงเป็นช่วงๆ ถ้าค่าเงินมันอ่อนมากๆนะครับ ดังนั้นแต่ว่านโยบายของเขาเนี่ย เขาจะปรับเปลี่ยนจาก easing policy เป็นอย่างอื่นก็หลังจากธันวาคมเป็นต้นไป ซึ่งข่าวเนี่ยเราจะต้องติดตามอยู่เรื่อยๆ เมื่อนั้นมันถึงจะเกิดทิศทางมันอาจจะต้องกลับก็คือเงินเยนมันจะกลับมาแข็งค่า แล้วก็คู่สกุลเงิน UJ เนี่ยมันจะกลับเป็นขาลง ตอนนี้ยังไม่ได้กลับเป็นขาลงนะครับ เดี๋ยว ช่วงนี้ผมอัปเดตให้ได้ 3 คู่ก่อนนะครับ ในช่วงถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตเพิ่มให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปธุระแล้วให้เพื่อนๆดู 3 คู่นี้ก่อนส่วน NU WTI แล้วก็ GU เดี๋ยวผมทำให้ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางแต่เช้าก็ขอเวลาไปเตรียมตัวนิดนึงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปภาค 2 ในช่วงต้นสัปดาห์ที่จะมานี้นะครับขอบคุณ